ขบวนพร้อมแล้วนะครับด้านหน้าจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาเดี๋ยวจะได้เคลื่อนขบวนมานะครับเดี๋ยวรอสัญญาณ ในเวลาอันเป็นมงคลนะครับพอได้เวลาแล้วก็จะได้แห่ขบวนเข้ามาครับนำโดยทางฟ้อนอวยพรจากโรงเรียนเทศบาลสอง
ค่ะ ค่ะ
นะครับแล้วก็มีขบวนป้ายผ้า พิธีรดน้ำดำหัวป้อเมืองพะเยา
เนื่องในป่าเวณีปีใหม่เมืองประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด วันศุกร์ที่ สิบเจ็ด เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นะคะ
ครับ หลังจากนั้นนะครับก็จะมีขบวนเครื่องสักการะสุ่มดอกตุงหมากเบงหมากสุ่มต้นเทียนต้นผึ้ง
ค่ะ
สลุงขมิ้นส้มปล่อย นะครับแล้วก็มีกลองซิงมอง ขบวนของหัวหน้าส่วนราชการรัฐวิสาหกิจอำเภอสถาบันการศึกษาบริษัทห้างร้านมูลนิธิสโมสรกลุ่มพลังมวลชนภาคเอกชนนะครับ หลังจากนั้นนะครับถ้ามาพร้อมกันณบริเวณแห่งนี้แล้วก็จะ ได้เชิญท่านรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา นะครับได้ เป็นตัวแทน หัวหน้าส่วนราชการพ่อค้าประชาชนนะครับได้ กล่าวขอพรจากท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยา หลังจากนั้นท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา ท่านนายกเหล่ากาชาดก็จะให้พร
ค่ะ
ครับหลังจากนั้น ทางรองผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาก็จะได้นำคณะทุกคณะนะครับที่ได้มีการลงทะเบียนเอาไว้ได้ รดน้ำขอพรจากผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาและนายกเหล่ากาชาดจังหวัดพะเยาครับ
ค่ะ ค่ะขณะนี้นะคะเราทั้งสองคนก็อยู่ด้านในจวนผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยานะคะก็กำลังรออาณสัญญาณนะคะในการที่ ทางเจ้าหน้าที่ในส่วนที่เกี่ยวข้องนะคะก็คงจะบอกเราว่าตอนนี้ขบวนกำลังจะเคลื่อนมาแล้วนะคะก็ขบวนตามที่ดีเจต้อมนะคะได้บอกนำเรียนท่านผู้มีเกียรติไปเมื่อสักครู่นี้นะคะ
ครับแล้วก็วันนี้ต้องขอขอบคุณเพลงบรรเลงเพลงซอเพราะๆนะครับจากคณะคนหลายกว้านนะครับ
คนหลายกวานนะคะ
ครับ
แล้วก็ในส่วนของเราสองคนนะคะก็ได้รับการประสานงานจากประชาสัมพันธ์จังหวัดพะเยานะคะคุณบุษราสุพิบูลนะคะโดยการประสานงานของผู้ช่วยแปะสุภชัยกาลปะสันติค่ะ
ครับ
แนะนำตัวก่อนนะคะหลายๆท่านอาจจะเคยเห็นและไม่เคยเห็นนะคะค่ะสำหรับดิฉันดาบตำรวจหญิงวชิราภรณ์ชัยวงศ์ค่ะเจ้าหน้าที่ประชาสัมพันธ์พิธีกรและวิทยากรกองกำกับการตำรวจตระเวนชายแดนที่ สามสิบสอง ค่ายเวียงงำเมืองแล้วก็ทำหน้าที่รับใช้จังหวัดพะเยานะคะในการทำหน้าที่พิธีกรมาโดยตลอดค่ะ
ครับส่วนผมเองนั้นนะครับอภิชาติปิงเมืองหรือต้อมอภิชาติปิงเมืองนะครับจากสถานีวิทยุอสมทจังหวัดพะเยาเป็นนักจัดรายการวิทยุคลื่นอสมทพะเยา
ค่ะ
โมเดิร์นเรดิโอ
ค่ะ
ครับผม
ก็เราทั้งสองคนนะคะก็รู้สึกเป็นเกียรติเป็นอย่างยิ่งนะคะทุกครั้งที่ได้ทำหน้าที่รับใช้จังหวัดพะเยานะคะในนามของหน่วยงานของเราที่พร้อมจะสนับสนุนนะคะในสิ่งที่เป็นส่วนรวมเป็นประโยชน์นะคะ โดยการส่วนมากแล้วเราก็จะทำหน้าที่พิธีกรนะคะ
ครับ
ในด้านอื่นๆก็จะไม่ค่อยได้ทำเท่าไหร่เพราะความสามารถเรามีแค่นี้แหละ
<laughs> มีมีอีกหลายอย่าง